Taecho Fedfe สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเสนอรายการเกี่ยวกับเฟลปืนกันนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ เฮ้ปืนไม่ออก เฮ้ยเป็นไรบ้างที่รัก ฉันคือตูมไรเดอร์ ดูดิตูมจริงๆ จึกว่ามึงยิงอะไรอ่ะ สัตว์เอ้ย
สนุกจริงๆ
What the fuck กะ
และนี่คือกระสุนลูกซองนะครับ
สัตว์เอ้ยเย็ดเป็ด
ใครโทรมาครับ รับหน่อยสิครับ
บอกแล้วถือปืนให้ดีไอเวนไอดอก ถือควยอะไรวะ นี่ด้วย
พ่อผมเป็นฮิตแมน
อ้าวเก็บปืนเฮ้ย
และนี่ก็คือรัชพันธ์ดี
ไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยไม่เป็นไรเลย ว่าแต่ว่าปืนมาชนหน้าผากคนเนี่ยไอสัตว์ยังไม่ช่วยกูอีก
ไอ้บ้าเอ้ยไอ้แววหัวแวว
เฮ้ยดังหักเลยอ่ะเอ้ย
อ๋อไม่ก็ไม
เป็น่ไรบ้างอ่ะเพื่อน
รู้ครับ ตอร์ปิโดจัดไปเพื่อน
ใหญ่จริงๆ
เป็นไรบ้างวะไม่
ใช่
ถึงกับสูญพันธุ์ ซัดได้แม่นดี
เฮ้ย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 แอะ
ท่าที่ยอดเยี่ยมเฮ้ยเอาไป 20 คะแนน
แอะ
เออรับฉันหน่อยสิคะ
ปักกีรันนะเม
ตะคริวเด็ก
โอ้มือหัก
โอ้
โอ้ยปืนลั่นใส่หัวเขาโอ้ยเจ็บ
ย ตบน้ำหน้าไอ้เวน
โอ้ย เอ้ยเอาก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวมันติดสินบนค่อยใต้โต๊ะเพื่อน
อุ้ย ถึงกับโต๊ะหักเลย
อ้าว what the fuck โอ้เชี่ย นัดที่3
ของดีครึ่งราคา
สี่กูคิดแขนแป๊บเป็นไรมั่งเพื่อน
เอาไป10 คะแนน
อุ้ยหัวกูไปไหนอ่ะ ยังกะแลมโบ้หญิง เฮ้ยอย่าหันปืนมาทางกูดิไอ้เวน
ฉันล้อเล่นนะ เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
และนี่ก็คือปืน
เอ้ยกูตกใจหมดเลยสัตว์เอ้ย
เฮ้ยไอสัตว์เอ้ย เดี๋ยวเราพิเศษอีก
พอกูล้มไม่เอากันใหญ่
ก็ว่ากันว่าในคลิปนี้ก็มี อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไปก่อนนะครับไม่รีบผม
ไป โอ้ย
เอ้ยกางเกงในสีแดง เชื่อเป้าแตก
โอ้ย ไอ้ตกใจหมดเลย
โอ้ยเบิร์นมันหนีฉันน่ะ
เป็นไงบ้างครับหมวด
โอ้ยเอ้ยเอ้ยนมใหญ่ดีนะ โอ้ยยังกะบอยแบด เอ้ยกูตกใจไอสัตว์เอ้ย
อย่างนี้ต้องฉลอง
แล้ววันนี้ก็เป็นวันตายของนายพันศักดิ์ครับเราก็ไปฉลองกันไอสัตว์เอ้ยปืนหล่น
เอ้ย
ฟาด ฟาดโลดา ถึงกับนั่งลง
เป็ดพะโล โอดีดูกูมังกร
แจวบ เฮ้ยกูไม่เห็นเลยอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้ยที่ยิงตั้งเยอะแยะไปยิงใส่กระจกไอ้ควายเอ้ย
ย
แว่นแตกเลย อ้าวปืนไปไหนอ่ะ เอ้ยปืนไปไหนอีกแล้ว ถ้าปืนยังกะลุยมันไม่ยอมยิง กูถึงกับนั่งลงเลย โอ้ ปล่อยให้กูนอนไปเถอะ กางเกงในหลุด เธอให้ดีนะบอกมึงแล้ว อะดังหัก
ว่ากันว่าในนี้ต้องมีน้ำเยอะแน่เลยเอ๊ะ
โอ้ย โอ้ย การพากแล้วจบ